ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวหาผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องของกินน้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีเนาะ
เออ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ต้องจำ
คุณแม่ฟงจันทร์คุณแม่อายุเท่าไหร่คะคุณแม่
73
73คุณแม่เริ่มกินน้ำสกัดนานหรือยังคะ
ปอนนั้นมันก็
ประมาณกี่เดือนคะคุณแม่ถึงเดือนก่อ
สักเดือนเดือนปลายเนี่ยก็
เดือนปลาย ตอนนั้นคุณแม่มีอาการเจ็บท้องเหรือคะหรือยังไง หรือว่า
ต้องได้บาดเจ็บมันก็
การถ่ายไม่ดีใช่ไหม
แม่น
ระบบถ่ายไม่ดีคือถ่ายไม่คล่อง พอกินน้ำสกัดแล้วเป็นไงบ้างคะคุณแม่
หายดีเดียวเนี่ย
ถ่ายดีใช่ไหมคะ คือโทษนะคะคือ
ก็ไม่
อุจจาระนี้คือละเอียดขึ้น ไม่แข็งเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
แม่น
อ๋อ คุณพ่อก็มาด้วยคุณพ่อกินน้ำสกัดไหมคะคุณพ่อ
กินเป็นบางครั้ง
นานๆทีกิน <laughs> ถามคุณแม่ก่อนดีกว่า แล้วก็คุณแม่แล้ว เขาคุณแม่เริ่มถ่ายดีขึ้นเมื่อไหร่หลังจากที่กินน้ำสกัดไปแล้วอะ
ประมาณสัก กึ่งเดือนเนี่ยก็
ครึ่งเดือนเนาะกินทุกวันใช่ไหมคะคุณแม่ ทุกเช้าไหม
มาทุกวันเหมือนเก่า
2-3 วันครั้งหนึ่ง
ข้าแอบแม่น
อ๋อแต่ว่ากินแล้วรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม ก็เห็นพี่เขาบอกว่ามีอีกคนนึงที่เขาถ่ายไม่ดีเหมือนกันใช่ไหม เออเป็นลูกของคุณแม่อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะอันนั้นก็ถ่ายไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วเขากินแล้วเขาดีขึ้นไหม
นี่ ดี
ดีขึ้นเหมือนกันท้องยุบหมดเลย
มัน แบบปวดท้องปวดคอ
อืม
ลำคอ
เหรอ แล้วส่วนของคุณแม่นี่นอกจากการถ่ายดีขึ้นแล้วเจ็บท้อง
ถ่ายดีแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วก็ ทุกอย่างมันดีขึ้นไหมไอตัวที่เจ็บแขนเจ็บขาอะไรนี่เขามีเอฟเฟกต์บ้างไหม
มันน่ะบาดเจ็บ
บ่เจ็บอย่างแต่
มีแต่ถ่ายอย่างเดียว
เนาะแต่ถ่ายดีใช่ไหมคะ เดือนกว่าเองเนาะ แล้วก็ตอนนี้คุณแม่เริ่มกินอยู่ไหมเรื่อยๆอยู่ใช่ไหม
ถ้าหญ้าไว้ก็กิน
รสชาติเป็นไงบ้าง
ฮะ
รสชาติเป็นไงบ้างน้ำสกัด
ก็
<laughs> เออรสชาติเป็นไงบ้างคะคุณแม่ หวานหวานเค็มเค็ม
การ เออสับๆกัน
เหม็นเขียว
มันหิว
เออเขากินประมาณไหนเขาประมาณถ้วยเป๊ก นิดแก้วแก้วฟิจิอ๋อแก้วเล็กๆเนาะแก้วถ้วยเป๊กกินทุกวันเนาะจริงๆแล้วอะเนาะ
แก้ว จี้จี้นี่
กินทุกวันกินพอกินไปแล้วปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มจากถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหมคุณแม่
โอ้ วันไหนทายข้างเดียวนะ
อืมแล้วอาการคือกินปุ๊บสักพัก
ตอนเจ้า
เริ่มออกเลยใช่ไหมคุณแม่
บอกินแล้วก็ จังพ้นผูกหัวไม่ทายแหมเอกอะ
กินตัวนี้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้ถ่ายแล้วรู้เลยว่า มันโล่ง
มันลง
ถ่ายดีด้วย แล้วก็ระบบเราดีขึ้นกินข้าวอร่อยขึ้นไหมคุณแม่
เดี๋ยวนี้กินข้าวได้นัก
เพราะว่าไอตัวนี้ช่วยด้วยไหม น้ำสกัดช่วยได้ไหม
กับมะฮู้ไงหรอ
แต่เรารู้สึกว่าหลังจากที่เรากินแล้วดีขึ้นใช่ไหม กินข้าวได้ดีขึ้น แสดงว่าน้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีของเราก็ใช่เล่น <laughs> คือน้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ให้แค่สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเนาะ
เจ้า
ก็คือถ้าคนนี่คือสกัดเอาน้ำแต่สัตว์เลี้ยงมันกินได้ใบ เนาะแต่ถ้าสัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ย
เจ้า
ถ้ากินไม่ได้เนี่ย สมมติว่าน้องเขาอ่ะซื้อไปแล้วเขากินไม่ได้อ่ะ คนที่เอาสัตว์ไปเลี้ยงเนี่ย ซื้อน้ำสกัดเราไปเนี่ยเขาสามารถหั่นผสมกับอาหารได้ หรือไม่งั้นสกัดน้ำเหมือนเราเนี่ยแหละแต่ว่าผสมอาหารให้สัตว์เลี้ยงทานได้เหมือนกันเนาะ แต่คนนี่ก็ดี ผิวพรรณดีขึ้นด้วยนะคุณแม่ แจ่มขึ้นคุณแม่สวยขึ้น
อืม
<laughs> คุณแม่สวยขึ้น กินน้ำสกัดเราดีขึ้น1 เดือนกว่า
ร้านหลานก็เอาไปเนี่ย
ค่ะเขาเอาไปกินเหมือนกันใช่ไหมคะ
เขาไปกินน่ะ
เขาเป็นอะไรคะตอนนั้น
เขาก็ต้องผูกเขากินยาหนักนี่
กินยาเยอะเกินไป เพราะว่าไอ้น้ำสกัดมันล้างสารพิษด้วยนะ
เออ อ่ะ
เขากินแล้วเขาดีขึ้นไหมคะ
มันก็เราเอาไปแต่หวานี่
กำลังเริ่ม เพราะว่าเขาเห็นบอกว่ามันดีใช่ไหมคะ เขาก็เลยมา
ขอ
ขอลองไปชิมดู ก็ยังไงเดี๋ยว อาการดียังไงเดี๋ยวเราติดตามอีกทีเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูของคุณแม่ก่อนว่า เป็นไงคุณแม่คือเดือนกว่าเนาะ เดือนกว่าดีขึ้น เห็นผลขึ้นประมาณ1 อาทิตย์ไหมคุณแม่
อืม
1 อาทิตย์ ไหม
เออต้องบ่ผูกนี่นะ
อืม
เดี๋ยวนี้ทายง่าย
อืม
ดี
คุณแม่ว่าน้ำต้นน้ำสกัดดีไหม
ดีอยู่
ดีกว่ายาตัวอื่นด้วยเนาะใช่ไหม แล้ววันนี้คุณแม่กินหรือยังคะ
อันนี้มันมีแล้ว
หมดแล้ว <laughs> คุณพี่เกศสุดา น้ำสกัดหมดแล้วค่ะ
อัน
คนนี้ทำให้ค่ะ พี่เกศสุดา พี่เกศสุดาเขาทำให้คุณแม่ทานนะคะ ส่วนเราก็อีกไม่นานก็จะมาขอส่วนบุญ <laughs> เดี๋ยวอีกไม่นานแจ็คมาเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาสกัดให้หน่อย ก็คือมีหลายคนในท็อปก็เป็นค่ะ พนักงาน เขาขอนำไปให้ทางบ้านเขาเหมือนกัน
มันก็ปันไปแจกเขาก่อนนะ
ค่ะค่ะค่ะ อีกคนนึงเขาบอกว่าดี เขาเป็นเบาหวานด้วยคุณแม่
เออเออเจ้าของร้าน ยี่ผ้า
ค่ะ เขาเป็นเบาหวานด้วย
ว่า
แต่กินแล้วดีขึ้น เขาเจ็บหลัง เขาปวดหลัง แต่ว่าเขากินแล้วเขาดีขึ้น เขาใช้เวลาเหมือนแม่เลยประมาณเดือนกว่า
แม่ก็เป็นเบาหวานแม่เดี๋ยวบ่กินละยานะ
ค่ะ หยุดกินแล้วใช่ไหมคะ
หยุดแล้ว
ก็กินเรากินน้ำสกัดดีกว่า สกัดมาดีขึ้นเยอะ
คนว่ามันจะคุยใจ
ไอตัวที่เป็นเลือเป็นยานั่นนะ
กินมาเมินแล้ว นะ
มัน ยุ่งกับไตเนาะ
จ้ะ
มันก็ทำให้ไตเราพัง ดังนั้นเราพึ่งน้ำสกัดเราก็กินแล้วมันคลีนด้วยร่างกาย รู้สึกมันดีขึ้นนะแม่เนาะ ก็ดีใจที่ต้นอ่อนข้าวสาลีเราอะนำไปใช้ประโยชน์ ให้กับคนอื่นได้ แล้วก็ดีด้วยเนาะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่เชียงรายต่อ นะคะ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเราออกจากพะเยาละ
น้องนั่นเอา